Catch 'em all.
ดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆด้วยนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire ครับผมเราก็มาอยู่ในโหมดแมตช์ rank อะไรโหมด แมตช์ rank นะฮะแมตช์ rank เล่นแบบ rank แดงเล่นแบบ rank ตึงเล่นแบบเชิงตึงเชิงเชิงก๊อตอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อยากจะคุยว่าแคน T N ป่าตั้มมันจะตึงอะไรประมาณนั้นประมาณนี้ไม่อยากจะคุยนะครับผม
ว่าแล้วทำไมไม่ได้พูดเนี่ยเอ้ย เอา
<laughs> เราก็มาดูกันเลย
ผมพอผมพอหิวละมาโอเค
อ่ะ ไหนๆก็พร้อมแล้ว อ่ะ
พี่ปิดลำโพงในเกมด้วย
เนี่ย ผมพิมพ์แล้วครับ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับผมพร้อมครับคนดูผมบอกว่ารอนานแล้วครับผมคนดูบอกว่ารอนานแล้ว
เล่นมา เล่นมาประมาณ
อันนี้อันนี้พี่ว่าอะไร
ทำคลิปพี่ทำคลิปอยู่
อ๋อ
เล่นมาเล่นมาประมาณเจ็ดเกมยังไม่ได้คลิปเลย
ครับ
อะไรครับเขาเรียกว่า
เฮ้ยเอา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  เอาเอาเกมนี้พี่เขาถึงสีให้พี่เขาได้คลิปนึง
ได้คลิปเสร็จแล้วก็พวกเราก็แยกย้ายกันละ
จบแล้ว
ได้คลิปเสร็จก็แยกย้ายกัน
เฮ้ยเยอะๆนี่
ตอนนี้
ไม่เพื่อนงั้นก็ไม่ต้องเอาที่หนึ่งแกเอาที่สองไว้ก่อน
ได้ที่สามไป
เพราะว่ายังไม่อยากแยกย้ายใช่ป่ะ
แล้วก็หมดประมาณวงวงห้าเข้าวงอะไรวะเนี่ย
เอาหนึ่งตี้นะหนึ่งตี้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราลงด่วน
อ๋อผม
ไปเลยจ้ามีคนด้วย
เดี๋ยวผมหาเก็บเพชรแลกอันนี้กันแลก skin คุยค่าว่ะ
โอ้ยได้ขาต้นเกมอย่างนี้โคตรสวยนะน่ะบอส
เฮ้ยเพื่อน จับปืนไฮไลท์ดีกว่าเพื่อนอายุโอเคเขาสิงอยู่แล้วจังหวะนี้
Are you okay
<laughs>
พี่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 เขาพูดไวเกินระวังนะพี่ ระวังพูดไม่ทันขาดไป
จำได้พี่ตั้มสนใจอ่ะ
ลงหนึ่ง
ฮะ
เป็นกระพูดพี่ตั้มได้ไอ้เหี้ย
ฮะล่วงหนึ่งเหรอ
สองแล้วเพื่อนสองแล้วเพื่อน
เฮ้ยล่วงสอง ใช่เหรอ
ไม่ร่วมเจ็ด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 
ตีหมดเพื่อนตี
เฮ้ยพี่ยังไม่เห็นคนยิงอะไรเลยเองมวยเอง <laughs> ไอ้นี่ไงเจอละ
ดาวหกพี่ดาวหกดาวหกดาวหก
ยิงหัวครับจังหวะนี้ป้ง หัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งเข้ามาไงวะเนี่ยคนเนี้ย ขอโทษนะครับน้องที่พี่ต้องฆ่าเอง
เฮ้ยมันมันดาวสิบสามแล้วมันดาวสิบสามแล้ว
โอ้โหไม่น่าไปฆ่าเขาเลยกูเขายืนงงๆเลย
ไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมผมขอสามเอา damage อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมขอสามเอา damage สักสองร้อย
อือ
เออให้ damage ไปสอง
หัวแตกนะครับเฮ้ยบอสพี่เจอคาว่ะ
เขายิงแบบ เขายิงไม่คมเท่าแบบ ยิงไม่คมเท่ามีดหรอกดูจากตรงละ มีดน่าจะคมกว่า
นี่มีน่าจะคมกว่าว่ะเฮ้ย
มึงก็ลองมีแบบ มึงเอามีดไปยิงกับกูแล้ว
เออโง่ครับ
แล้วไอ้แจ๊ค ตัวพี่พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
มึงเอามีดไปไปยิงกับปืนกูเปล่ามีดยิงกับปืนกู
ใจ ใจใจใจ
มึงเอามีดปาใส่กูอะ
หน้าบ้านอยู่พี่
ฮะ
ไปเรียกเขาทำครับนี่ผมออกให้
อะไร
มีแม็กซ์ไนยังวะ
ไม่มีไม่มีเลยแบบ
อยากได้แม็กซ์ไน
ไอ้มี มีใครเล่นอักพี่อัก
กอซ่ามาพี่กอซ่ากอซ่า
พี่ขอได้ปะล่ะ
พี่พี่ทิ้งทิ้งครับ
ขอกอซ่าได้ปะล่ะครับ
มาเป็นนี่ไม่เป็น
ทั้งกอซ่าทั้งคายวอตได้คาสองกระบอกยัง ฮัลโหลบัวซอมบี้
โอ้โหแม่งตัวชาร์จ
เอาขาเปล่าบัวซอมบี้เอาขาเปล่า
นั่งพี่ผมโดนชาร์จอยู่
อ๋อเดี๋ยวพี่กำลังไปหา
เออป๋าป๋าผมขอผมขอกอซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ปืนก่อนน้องใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไปช่วยพี่บอลนะปะ
ตอนหนึ่ง
สวย
เฮ้ย
วิถีแรงแดงครับผมวิถีแรงแดงครับเล่นกันอย่างประมาณนี้นะฮะน้องๆหนูๆ
สองตัวสองตัวมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
ส่วนใครสนใจที่จะเข้าแคนพี่นะครับก็สามารถทักแชทพี่มาได้เลยนะครับผมมีหลาย
มีคนหลักป๋า
รูปแบบมีหลายอะไรนะครับในแคนมีกิจกรรมให้เล่นทุกวันอาทิตย์โอ้โหโคตรมันโคตรหนุกเฮ้ยเจอคน
ป๋ามีคนอยู่นะ
คุ้มมากเลยคุ้มมากเลยถอยกว่า
เฮ้ยเจอคนเจอคนข้างหน้ามีตัวด้วย
มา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 ช่วยหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่อะตรงพี่บ้านเอลเนี่ย มีตัวนะ
เดี๋ยวไปช่วยป๋าก่อน
เพื่อน ไปเลยเพื่อนโดนเลย วิ่งอยู่เพื่อนวิ่งอยู่เพื่อน
จอหนึ่ง
เฮ้ยผม
ล่วงหนึ่ง โดนระเบิดตายแล้วไอ้น้อง
ยิงดาวแปด
เนี่ย
ผมดาวแปดแล้ว อุ้ย
เอ๊ะมามามาเก็บหมดโชว์ว่ะ
ผมยิงดาวแปดแล้วดาวแปดละ
มีแม็กซ์ไนมา
ยิงดาวแปดมีมีมีตรงตรงตรงพี่มาเอาดิ มีสไนด์ด้วยมีค้าด้วย มาเอามา
โอเคอย่าไปเอาเลยเนาะ
เฮ้ยป๋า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 ใส่หูฟังเล่นเกมใช่ปะ
ใช่ใช่ ไปยัง
ก่อนเมื่อก่อนผมก็ติดนะหูฟังแต่
เดี๋ยวนี้ขาดหูฟังไม่ได้อ่ะ
ผมต้องทำอะไร ผมต้องทำอะไรให้ป๋าฟังเลยนะ
เอาไว้
พี่ปิดพี่ปิดไมค์หมดแล้วพี่เปิดพี่เปิดแค่ลำโพงไอ้ของไอ้ตัวตัวตัวแชทเราเฉย
อ๋อผมผมผมกำลังจะเป่าไมค์พี่นะ
ๆโทษทีไม่ได้กินพี่หรอก
ไหนวะพี่
อ่ากอซ่าอยู่เอแม็กซ์ไนอยู่บนบ้านเอลนะ
เดี๋ยวเป่าแบบเนี้ย อะไรวะเนี่ย
แม็กคาอยู่บนบ้านเอลแม็กคาอยู่บนบ้านเอล แล้วก็คาแต่งด้วย
พี่พี่ไอ พี่แม็กพี่แม็กไปวงไปวงฟ้ากันทุกคน
ไข่พี่แม็กมันอะ
โอ้
ไอ้พูดผิดพูดผิดบอสพูดผิดด้วย
วงฟ้าอยู่ไหนวะอุ่นเลย
สองขวาเลยอ่ะไม่ใช่ นี่นี่กลับระเบิดผมนะกลับระเบิดผมนะ
เกาะไม่มีใส่ด้วยเกาะหนึ่ง
นี่ใครเจอก็ใครเจอกระเป๋าสองมามามาผมนะครับผมเจอกระเป๋าทันที
ยาเก้ากล่อง พร้อมเล่นได้
เฮ้ยมีคนมีคนนะ
ก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะฮะอ่าวิถีแรงแดง <laughs> เล่นขับขอบวงไปก่อนรอบแรก หรือว่าเราวิ่งฟาร์มไปเรื่อยก็ได้นะครับผมวิ่งฟาร์มไปเรื่อยก่อน
ป่าอย่าไปป่าป่าอย่าไป
อยู่ไปเรื่อยอ่ะ
ห้าเหรียญชุบเอาห้าเหรียญชุบเอา
อ่าไม่ไปก็ไม่ไป เสียดายของเขากี่ตัวน้อยกี่ตัว
ตัวพี่ ว่ารับมือว่ะโอ้โหไม่ไหวว่ะ
อ่ะเฮียไม่ไปก็ไปดิกลับดิครับรออะไร เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนั่นไง
โอ้โหโอ้โหพี่เกียรติอ่ะไม่ตาย
<laughs>
โอ้พี่พูดไวเกินผมฟังไม่ผมฟังไม่ทันเลยเนี่ยพี่คนจังหวัดเลย
เอ้ยวงฟ้าไม่มีคนฟาร์มเว้ย
มีมีคน
เชียร์เชียร์เพื่อนพี่ก่อน
มีคนทำไหมอ่ะ
มีวะ เอ้าทำไมตรงนั้นไม่มี
นี่นะครับวงแรกเราก็ไม่ต้องรีบร้อนเข้าวงไปไหนนะครับเราวิ่งออกไปได้เลยฮะเพราะว่าเราวงก็กัดไม่ค่อยแรง ใช่ไหม
โอ้โหที่แรกเดียวครับเอามาวิ่งตามมา
วิ่งไปก่อนวิ่งแบบสบายๆไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
เล่นเนี่ย
คอยระวังแค่คนมายิงตูดเราก็พอ
เจมส์พัฒนาไม้ด้วยนะ
ไปที่เดิมแล้วเนี่ยกูจะไปที่เดิมอีกรอบไม่ไปแล้ว
ไอ้
เหมือนเจอคนหรือเปล่าวะ
ที่วัด
อะไร
มอไซค์ ใครขี่มอไซค์มาจอดไว้แถวนี้เนี่ยโอ้โหไอ้น้อง จริงในปืนตัวนี้มันควรจะเก็บไว้นะฮะ แต่ว่ากระสุนมันหลายพูดวะ
ไอ้เป๋าสามแล้วนะ ได้กัน เนี่ย
ไปเต้นละไปเต้นละ
ว่าเปิดเปิดเปิดมันเอ้ยไม่ไม่
เออ
เปิด
ตอนนั้น
เปิดเปิดพี่บ๊อบ
กูก็แบบว่าอะไร
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้กูมีแค่สองพกกับเพื่อน
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัวขับรถมาแล้วเพื่อนนะ
จริงๆแล้วรอพี่เข้าไปก่อนได้ป่ะเขาเปิดนี่ไงเปิดไปเปิดยัง
เจ็บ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 
ไปแล้ว
รถอะ
เจ็บหนักมาก
อ่าฮะ
มันไปแล้วไปแล้วหลังหลังเต็นท์หลังเต็นท์เนี่ย มันอยู่มันอยู่ในเต็นท์เนี่ย
เกมผมมีปืนละ
ดาวดาวหนึ่ง
อ้าวดาวหนึ่ง
วิ่ง มาแล้ว มันเจ็บอ่ะ มีสองตัว มันจุกกันอยู่มันจุกกันอยู่
มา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 ซ้อนซ้อนซ้อน
อย่าเก็บศพผมนะอย่าเก็บศพนะ
แตก
ไม่บอกอย่าเก็บ
เอา
เฮ้ยคณะผมอ่ะ
โอ้ย เก็บแล้วกัน
หมดป่ะหมดป่ะไม่หมดนะ
อย่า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  ว่าตกอย่าอย่าอย่า
ไปเก็บชุบ
ไม่แบบ เมื่อกี้พี่ ที่เรามันมันวิ่งมายังไม่ครบเลยพี่ที่เราแบบหาตำแหน่งซ้อนกันไม่ได้
ไม่ต้องกลัวของไม่พออุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอาไว้เอาสองตัวโซโล่อุ้ยสี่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  ดาวหนึ่ง
ตรงไหนวะน่ะ
ถอยไปนะเพื่อน
สองเก้าสอง
โอ้โหไอ้ยิงชุบได้นะชุบได้นะ
ตรงไหนตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน
ขวา
เมืองเขาเมืองเขาเมืองเขาชุบได้พี่มีไอ้บอลชุบได้
เอาสองสามสองสามสอง โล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  สวยสวย
ล้มหนึ่ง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 
โดน ชุบได้นะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งด้วยไม่ใช่อะไร อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ชุบเอาก็ได้บอสไม่เป็นไร
ชุบได้มีวอล โอ้ผมยิงดาวสองอะเมื่อกี้นะ
อ่า
ยิงที่ว่าเปิดคาแล้วก็เปิดยิงยิงรัวๆไป
ดาวก็ดาว
สวยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมันมัน
โอ้ไม่ดาวอ่ะ
มันซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ยา เอายาบอสบอสบอสยา
มีมียามียามียาเกลือ
สายบ้านเขียวมาสายบ้านเขียวมา
เออ มาชุบบ่มาชุบบ่
ไม่ไม่ป่ามันมันอ้อมมันอ้อม
มันน่าจะมาชุบเลย
น่าจะมาชุบแหละ
มันวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ดาวดาว เนี่ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เอาเลยแค่นั้นแหละ
มันเหลือตัวเดียวตัวตัวที่ไม่มีปืนอ่ะอยู่ข้างบนอ่ะ
ไปยิงรัวเลย เหลือตัวเดียวเอง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวข้างบนเลย
หมดหมดหมด
สวย
หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยหลังพี่มาหลังพี่มาโหลโหลโคบหลังด้วยครบหลังด้วย
ที่ไหนที่ไหน
อ่าหลังพี่ตรงตรงแทงตรงแทง
เฮ้ยสลิงสลิงสลิงหนึ่งตัวไอ้เหี้ยมันโหดแบบหน้าตาเฉย
เอามันมันไม่ล็อกพี่มันไม่ล็อกอ่าอ่าราคาเวลามีตัวผมจะยิงมันยิงไม่ล็อก
ไอ้บอดำไอ้บอดำบ้านไม้ข้างหน้า
ดาวแล้วไอ้บอลดาว
บ้านไม้มีนะบ้านไม้มีนะ
ก่อนยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวเพิ่งชุบก็ได้ใจเย็น
อ่าเดี๋ยวช่วยเก็บของบนนะ
เดี๋ยวไปเก็บไอ้ของบนที่นู่นแหละ
อ่าของของของผมไปตามเต็มนะ
เฮ้ยลงลงซ้ายมาละ เปิดแล้วเจ็บหนักมากนี่ ไอ้ขี่รถหนีไอ้นี่จัดเลยน่ะ
บ้านบ้านเอลซ้ายบ้านเอลซ้ายบ้านเอลแถวแถวปั๊มน้ำมันอ่ะมันมีตัว มาขับรถสปอร์ตอยู่
บอสบอสข้างล่างบอสข้างล่าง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 
เฮ้ยเกมนี้มีแชมป์ว่ะพี่
ไอ้เหี้ยไอ้บอเยอะขนาดนี้เหรอวะ
ไอ้บอลไม่หนักว่ะ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักโดนร้อยกว่า โดนร้อยโดนร้อย
ผมไม่มีไอ้วงไอ้วงเอาเลย
เนี่ยพี่ดาว จะพี่ดาวไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มันยิงยากว่ะ
เยอะนะ
ข้ามต้นไม้ข้ามต้นไม้
เยอะ เยอะ เออที่
เอ๊ะ
ที่ที่
ขอคิวหน่อย ขอคิวหน่อยผมยังไม่ได้คิวเลย ขอขอ
ขอหน่อย
บนป้อมนะระวังบนป้อมด้วย
อยู่หลังไอ้ดอก
ไม่ตายวะน่ะ
ดาวดาว
ให้ดับดาวไหม
ไอ้ดอกไม่ดาว
ดาวดาว
ดาวแต่
ดับดาว
ดาว
สวย
มีมีแม็กซ์ไน แม็กซ์ไนเก็บ
ฟ้าบนหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว เอ ไอ จะหมด เอ ไอ ใครมีเยอะมั้งวะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าบ้านไม่ ไม่งานเลยเนาะ
ผมเล่นสไน
วิ่งก่อน
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดขึ้นขึ้น
บนบ้านดาว
ดาวหรอ
ตามตามไป
บ้านเอลดาวป่ะบ้านเอล
บ้านดาวดาว
มีดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
นี่ไงตรงนี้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 
มาชุบกันมาชุบกัน
ชุบเพื่อนออก
ป๋าป๋าขึ้นมาหน่อยป๋าที่หัวบันได
เฮ้ย
ป๋าขึ้นมาหน่อยมาอยู่หัวบันไดเนี่ย
ฟังไงมีฟังไงมี เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเอาเอา เอาตายสิกู
ตัวเดียวนะ
เออ อุ้ยเกือบตาย
อยู่เขาเขาสองตัวพี่หลังปั๊มน้ำมันตัวนึง
เฮ้ยเอามาจากไหนวะน่ะ
เพื่อนหลัง เดี๋ยวโดนซ้ำคิวแล้ว
ไอ้บอลเขียว สไลด์ทั้งหมดนะ นะผมดันให้
อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวขอผมขอได้ไหมผมขอได้ไหม
เอาดิอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีแชมป์ว่ะ
ขอพันยาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
มันจะหนักมันอยู่นะ มันอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้วอลเขียวน่ะ
ไอ้บอยเขียนด้านล่างนี่เหรออ๋อเนี่ย
ผมขอป๋าผมขอ
ป๋าหายไปไหนนะครับ
ตาย เยเช่มาแล้วครับผม เฮ้อ ก็บอกแล้วว่าแคนป่าตั้มมันทีน
จริงว่ะ
T N number one number god ตีแดงๆเขาก็จะเล่นประมาณนี้นะครับน้องๆทุกคนนะครับผม
โอ้โห สิบคิว
<laughs>
damage ห้าพัน
เย็ดเคเอาว่าเอาเรื่องวะครับ
Damage พันสาม
เอาเรื่อง
damage พันสามจะได้สามคิว
ห้า kill รวมๆมาแล้วครับ ตี้ผมจัดไปประมาณอ่ายี่สิบนะฮะยี่สิบเอ็ด kill หน่อๆนะครับผม
สอง
<laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ